ซ้อมแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการกำหนดตำแหน่งพนักงานจ้างในสถานศึกษา โรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามหนังสือที่มท 0809.4/ว1 ลงวันที่ 3 มกราคม 2566 ซึ่ง สำนักงานกจ กท และกอบตเนี่ยเขาได้แจ้งซักซ้อมในเรื่องของ การกำหนดตำแหน่งและคุณสมบัติสำหรับพนักงานจ้างในสถานศึกษา ในโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดังนี้นะครับ ตำแหน่งประเภทพนักงานจ้าง1เนี่ยพนักงานจ้างตามภารกิจสำหรับผู้มีคุณวุฒิชื่อตำแหน่งพนักงานจ้างก็คือตำแหน่งผู้ช่วยครูนะครับตำแหน่งพนักงานจ้างภารกิจเนี่ยสำหรับผู้มีคุณวุฒินะครับ ชื่อตำแหน่งว่าผู้ช่วยครูสำหรับคุณสมบัติ สำหรับการจ้างในตำแหน่งพนักงานจ้างภารกิจผู้ช่วยครูเนี่ย กำหนดลักษณะงานและคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งครูผู้ช่วยดังนี้ ครูผู้ช่วย ปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียน คุณวุฒิปริญญาสาขาวิชาหรือทางการศึกษาศึกษาศาสตร์หรือคุณวุฒิอื่นที่กจกทหรือกอบต.กำหนดเป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ 2 จะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูหรือหลักฐานที่ครุสภาเนี่ยออกให้สำหรับปฏิบัติหน้าที่ในการสอน ตรงนี้นะครับก็คือ ในตำแหน่ง ของครูผู้ช่วยตำแหน่ง ครูผู้ช่วยปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนนะครับ ทีนี้ ตำแหน่งครูผู้ช่วยปฏิบัติหน้าที่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติ 1 มีคุณวุฒิปริญญาตรีคุณวุฒิอย่างอื่น ก็ได้นะครับที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาหรือทางการศึกษาศึกษาศาสตร์เฉพาะสาขาวิชาเอกอนุบาลศึกษาหรือการศึกษาปฐมวัยหรือคุณวุฒิอื่นที่กจกทหรือกอบตเนี่ยกำหนดเป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งนี้ และ 2 จะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูหรือหลักฐานที่ครุสภาออกให้สำหรับปฏิบัติหน้าที่สอน ตรงนี้เป็นคุณสมบัติของครูผู้ช่วยซึ่งปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งก็เป็นพนักงานจ้างตามภารกิจสำหรับผู้มีคุณวุฒิเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาในตำแหน่งในประเภทที่2เนี่ยเป็นพนักงานจ้างตามภารกิจสำหรับผู้มีทักษะ ชื่อตำแหน่งพนักงานจ้างก็คือตำแหน่งผู้ดูแลเด็กประเภทมีทักษะ โดยคุณสมบัติสำหรับการจ้างเนี่ยกำหนดลักษณะงานและคุณสมบัติเฉพาะสำหรับ ตำแหน่งโดยใช้ทักษะเฉพาะของบุคคล ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ และก็ทักษะในงานที่จะปฏิบัติไม่ต่ำกว่า 5 ปี และทักษะของบุคคลดังกล่าวเนี่ยจะต้องสามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงความมีทักษะในงานนั้นๆ โดยมีหนังสือรับรองการทำงานจากนายจ้าง หรือหน่วยงาน ซึ่งระบุถึงลักษณะงานที่ได้ปฏิบัติ หรือมีการทดสอบทักษะเฉพาะบุคคลด้วยการทดลองปฏิบัติ นะครับ ตรงนี้เนี่ย เป็นผู้ดูแลเด็กประเภท พนักงานจ้างตามภารกิจที่มีทักษะ นะครับ ปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ต่อมาประเภทการจ้างประเภทที่ 3 เป็นพนักงานจ้างทั่วไป ชื่อตำแหน่งก็คือผู้ดูแลเด็กทั่วไป ตรงนี้ไม่ ได้กำหนดคุณสมบัติสำหรับการจ้างนะครับ ตรงนี้พนักงานจ้างทั่วไปเป็นผู้ดูแลเด็กเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ทีนี้ในหนังสือฉบับนี้ในข้อที่2เนี่ย กรณีตำแหน่งพนักงานจ้างตามภารกิจสำหรับผู้มีคุณวุฒิ ตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ให้ท้องถิ่นเนี่ยปรับปรุงตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเป็นตำแหน่งผู้ช่วยครู โดยความเห็นชอบของกจจ กทจ หรือกอบต.จังหวัด ตรงนี้ขึ้นแล้วแต่กรณีนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับตำแหน่งข้าราชการครู หรือพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาขององค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2565 และมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการจัดทำมาตรฐานกำหนดตำแหน่งข้าราชการ พนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2565 ที่มีผลใช้บังคับนับตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2565 เป็นต้นมานะครับ